พี่ตาพี่ตาเคยโดนกัดคอป่ะพี่ตา
กูก็อยากเห็นเหมือนกันอ่ะเอาดิขอดิที
จะรู้ เว้น
เรียบร้อย
โอ้
เย้
อ่ะเอาโหวตกูดีโหวตกูดีสนุกดีเหมือนกันเอาเลยเอาเลยโหวตเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวนอนร้องไห้หนีไปนอน
เออกูโหวตเร็วกูโหวตตัวเองด้วยเร็วกูโหวตตัวเองด้วยเร็วเร็วเฮ้ยพี่มีพี่มีอะไรจะบอกทุกคนเอาไหมตอนเนี้ย
ว่า
ไม่ต้องพูด แล้วมึงดูนะกูเพิ่งเปิดประตูแม่งปิดอีกแล้วไอ้สัตว์โคตรลอกเลย
ไอ้ลงไอ้ลง
ไอสัตว์กูก็นึกว่ากูเป็นผีไอ้เหี้ยกูพยายามจะเดินทะลุกำแพงไอ้สัตว์กูงงกับตัวเองว่ะ
แล้วพี่ตาอยากเป็นผีไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจครับเกรงใจ ไอ้ป้านเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่
ปั้นมะ
ปั้นไม่เล่นเท่ากับปั้นกลัวไป
อืมปั้นไม่ใช่ปั้นกลัว ฮอนนี่เอสตา กูโทรแม่งแบบไอ้ปั้นมาดีดิ
พี่ตั้งชื่อมาเพื่อไอ้ป้านเนี่ยเจมส์ กูดาวสิบวิเองอ่ะไม่เหี้ยไม่
กูเป็นร่างโคลน
ไม่ปรับห้องเลยอ่ะ
เดี๋ยวป้า
มาเรียปา
ปิงตัวไหนอ๋อ
สี่ห้าเลยสี่
เขาเกมมาไอ้ปั้น
ใช้ชื่อเดิมตลอด
เฟซเลยเหรอ
เฮ้ยกูโทรตามมึงเลย
อันนี้ใครอ่ะสีขาวอ่ะ
เขาเข้ามาเข้ามาไม่ปล่อยให้รอดหรอก
เกินเนี่ย
เจมส์คิว เจมคิวดาวมันเร็วไปเจมมันคิวเร็วไป
ใครเนี่ย
ได้ได้
ใครเอาสีเขียวพี่ไป
เอาสี่ห้าสี่ห้าประชดกูไอ้สัตว์
เอ้าก็เสีย ไปชอบตรงไหน
อะไรกัน
กูใครขโมยวะเดี๋ยวกูใส่หน้าเลย
นี่ขอปีศาจด้วยแอตตาแอตตา
โอ้โหพี่ออนชื่อเกิน
ทำไมชื่ออะไร
ไอ้เหี้ย
อันนี้คือพูดอ่านชื่อใช่ไหม
ยังไม่ได้ด่า
อ่านชื่อนะ
อ๋อ
อ่ะ
เฮ้ย บ้านะ
อันนี้คือปกติใช่ไหม
ใช่ปกติ
อ้าวแล้ว
เป็นหรอ ตาย
ปกติเล่นไง
ครบแล้วเหรอ
เขา
ใช่
แล้วกูตายก็สีเขียวเย็นกูอ่ะ
มึงตอแหลมาก
อย่า
เฮีย quest quest น้อยจัดอ่ะ
น้อยตรงไหนแล้วเนี่ย quest รอง quest common ยัดไปทั้งสองอัน เอา
กูยังไม่รู้เลยว่ะ
โอ้ย
หลังใจนี่
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
โอ้โหสาม
เจอไหนพี่ตา
กูเจอขวาบน
โอ้โห triple kill
อยู่ไหนกันบ้างอ่ะ
ไฟอยู่นะ
มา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 อยู่
เปิดไฟอยู่
อยู่ออฟฟิศผมอยู่ออฟฟิศ
เพิ่งรูดการ์ดเสร็จแล้วดูชีพจรแล้วเว้ยเราจะวิ่งหาศพ
ผมอยู่ออฟฟิศ
เห็นว่าตายสองคนที่แรกอ่ะคือสี
เจมอยู่ไหนนะเจมอยู่ไหนนะ
ส้มสีแดง
อยู่ออฟฟิศไกลมาก
ใช่
ไอไอไอแฟงอ่ะไอแฟงอ่ะ
กูอยู่กับตัวสีฟ้าเดินผ่านเดินสวน
เมื่อกี้พี่ตาไปกับสีขาวใช่ไหม
ไม่รู้กูไม่เห็นใคร
ผม เปิดไฟอยู่นะครับเมื่อกี้ไฟดับ
ตอนออกไปแรกเห็นพี่ตาไปกับสี
ไอสีม่วงไอสีม่วงอยู่ไหน สีม่วงไอ้ปั้นปะ
เปิดไฟอยู่ใช่อยู่ซ้ายบน
สีขาวอยู่ห้องกดกดปุ่ม
ใช่กูอยู่ห้องกดปุ่มกูวิ่งกูกดไม่ได้เพราะว่าไฟแม่งดับ
สีชมพูไอ้นานปะไม่ใช่ดิสีชมพูใครวะ
นั่นตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
เริ่มกันแล้วเหรอ
สีชมพูใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
เอาพี่อ้ำ
เริ่มกันแล้วเหรอ
พี่อ้ำก็อยู่ไม่ใช่เหรอ
เริ่มกันแล้วเหรอ
เอาพี่อ้ำ
เริ่มกันแล้วเหรอ
เอาพี่อ้ำก็อยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้อยู่ถึงได้ถาม
สีชมพูนี่ใคร
เอาลูกใคร
ไอ้เหี้ยนี่ใคร
มาริ
สีชมพูคือกูเอง
เอาเหรอ
เอา
แล้วสีม่วงอ่ะ
เนียนกิฟ
สีม่วงคือกู
กูคือใครวะ
กูว่านะ
เมื่อกี้ปวดขี้แล้วก็ยืนยืนอยู่แถวๆไอ้อะไรวะ
อ๋อพี่สรุป
จะหมดแล้วนะเวลาโหวตอ่ะจะหมดแล้ว
อ๋อเรามีแค่เก้าคนเองเหรอนึกว่ามีสิบอืม
ทำไมต้องโหวตกูด้วยเหรอ
ปั่นใจเกเร
กูว่าไอ้แฟงกับไอ้ปั้นเหลี่ยมแน่เลย
ปั้นคือใครวะ
เจมก็พี่ตาจะเหลี่ยมก็ได้นะเว้ย
อืมพี่ดาจะเหลี่ยมเราก็ได้
ตอนมึงอยู่เขาวิ่ง
เหลี่ยมปั้นเป็นใครวะ
ไปขวา
ไม่มากมึงอาจจะเหลี่ยมกูแล้วแถกแหลกกูอีกทีก็ได้
เลยใครคือปั้นวะลืม
ปั้นคือเด็กเอ้ยไม่ใช่
ดีใจเกเรที่สุด
เด็กกระโปง
ปั้นคือ
ดีที่สุดของดิสนี้
เทพบุตร
กุดทอง
มาชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้ป่ะ
เสียงอะไรวะ
ไปดูอะไรอ่ะ
ปั้นเขาแรปอยู่
มัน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 หลอนมันปล่อยมันไปเถอะ
โอ้โหแม่งขยันปิดประตู
คุยมันน้อยอยู่ว่ะ
เฮียมันจะปิดประตูทำเฮียอะไรนักหนาไว้
พีพีมันก็ทำ quest เลย
ปิดบ่อยจริง
เฮ้ยทำแน่
เหลี่ยม
ว้าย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 เฮีย
เฮ้ย
สีอะไร
ครับ
สีขาว
สี ขาวตายไอ้ไอ้ตรงดูดาวอ่ะตรงดูดาวข้างตรวจอ่ะ
เจมมาใครดีเจม
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มายิงดาวกูเห็น
ยิงดาว
ปะไอเจม
ฮะ
ที่ข้างๆมันจะมีห้องสแกนตัว
พี่ตาเหลี่ยมมันเนี่ย
เออพี่ตาเหลี่ยมมันเนี่ย
โอ้
เย้
อ่ะเอาโหวตโหวตกูดีโหวตกูดีสนุกดีเหมือนกันเอาเลยเอาเลยโหวตเลย
ไม่เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวนอนร้องไห้หนีไปนอน
เออกูโหวตเลยกูโหวตตัวเองด้วยเลยกูโหวตตัวเองด้วยเลยเลยมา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 ดูเลยดูเลยดูเลย
โอ้พี่ตาโยนนะ
ไม่ต้องคิดเยอะไอ้เหี้ยเฮ้ยใครโหวตพี่ตาไอ้สัส
เนี่ยพี่ตาไม่โยน
เฮ้ยกูไม่โหวตวะอยากโดนอยากออกจากเครื่อง
โอ้พี่ตาแม่งใจเกเรอีกแล้ว
กูแม่ง
ใครยังผีก็แดกพี่ตาให้หน่อยดิทั้งนั้นอ่ะ
last quest
แดกหน่อยแดกหน่อยอยากโดนอยากโดนอยากโดน
quest สุดท้ายใครก็ได้
ไม่เชื่อกูเหรอว่าไอ้เจมเป็นไอ้กูกูดูนะ
ไม่ยอมทำ quest ผีตัวไหน
เกมมันอยู่กับผม
เอ้า
ไหนนะ
โอ้ไม่ใช่ ไปสุดท้ายกูอะ
เย้ใครเป็น
นี่ไงกูบอกแล้วชมพูกับม่วง
ไอ้เหี้ยใครใครบอกว่าส้มกับแดงตายคนแรกนะกูหนีตายคนแรกไอ้ห่า
กูอ่ะกูเห็น
กูบอกถ้าเกิดดูตามคนแรกก็มีโอกาส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
สีเขียว
ใช่เจมส์
ฮะ
เราเพื่อนกันใช่ไหม
เนี่ยเพื่อนกันเฮียรอบหน้ากู
เพื่อนเพื่อนกันมันดี
คนแรกเลยสัส
อ้าวมันเป็นอะไรวะทำไมชื่อกูขึ้นสีแดงวะ
ไปโหวต
กดปุ่มคนหนึ่งดิ
ทำไมชื่อชื่อขึ้นแดงวะกูลงทอดได้เลยเนี่ย
โอเคกูเชื่อกูเชื่อคนง่าย
ทำไมเขาเหลี่ยมเลยวะ
เป็นไรวะ
บอแทงมาปากกาไม่มีแดกมาปากกาของแพงมาปากกา
มันต้องมันจะต้องมีคนขายจากหลอด
อะไร
อย่างอ๋อ
ทำไม
หายไปดึง
เมื่อกี้เราเราอยู่ด้วยกันสามคนเลย
มาพี่มีสแกน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ห้องฟู่
เจมส์เราอยู่ด้วยกันนะสามคนด้วยเจมส์
เราอยู่ด้วยกันสามคน
มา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 
พี่ตาด้วยพี่ตาพี่ตาอยู่ด้วย
ก็มี
เหี้ย
ผมกับพี่ตาแล้วก็มีเจมส์
ไม่เมื่อกี้มึงมึงไม่พูดชื่อกูไงกูกูหวั่นกูหวั่นไหวกูหวั่นไหวนะ
ส่วนส่วนกูมีสแกนส่วนกูมีสแกน
เมื่อกี้ใครอยู่กับใครอีกนะ
ผมเดินเล่นผมเพิ่งกดสอง
พี่ไม่ตายปิงเป็นป่ะปิง
พี่อยู่คนเดียว
ผมเพิ่งเดินเข้ามาออฟฟิศเมื่อกี้
มึงเงียบปวดมึงด้วยปิง
เฮ้ยไม่บอกว่าเอฟบอกว่าเล่นเกมอื่นอยู่
นานนานทำอะไรอยู่นาน
กดอันติ
ผมเพิ่งเดินเข้ามาออฟฟิศเมื่อกี้
อันติเนตเทออกมาปุ๊บชึบปุ๊บแล้วก็กลับไปเล่น
เจม
ฮะอะไร
ก็มันตายคนหนึ่งอ่ะเหลือปิงเป็นผีอีกตัวหนึ่งวะ
พี่อ้อนโหลดใครอ่ะ
มันตายแค่คนเดียว
ก็บอกไม่ได้ไป
ไอ้ปั้นไอ้ปั้นสีอะไรไอ้ปั้นสีอะไร
มากกูไม่ได้โหวต
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามถามหน้ากากอีกาดำหน่อยเปล่า อยู่ไหนอยู่ไหน
นักนักร้อง
ห้องอะไรนะ
ฟูฟูตรงใต้ห้องสแกน
อุ้ยฆ่าฆ่าคนมันเลยห้องนั้นน่ะ
มันไม่มี
เออเออ
ไอ้ไอ้แฟนกูไม่ไม่เห็น
ไปแล้วไปแล้วไป
กูเห็นมันกำลังจะเดินเข้าห้องชืด
มึงไม่เห็นประตู
คิดได้ไว้อ่ะยังไม่ได้ทำภารกิจเลยตายแล้วแหละ
ต้องใส่
เฮ้ยเงียบเงียบตายไม่ต้องพูด
พี่ออนมันโดดโดดท่อโชว์เลยพี่ออน
อย่าเหมือนไอ้เจมอะไอ้เหี้ยตายแล้วชอบสะบัด
ไม่มีอ่ะ
พี่ออนหมดเลยนะนี่คือมันโดดท่อโชว์เนี่ย
พี่เปา
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ shut the fuck up
สแกนพี่มีสแกนทุกคน
ไอ้วิทยุเสาวิทยุกลางแก้ไงวะเฮียกูแก้ไม่ได้สักที
ก็หมุนหาหาหมุนหาไปด้วย
หมุนปรับจูน
ในครึ่งวงกลมมันจะมีอ่ะครึ่งวงกลมมันจะมีสักคลื่นหนึ่งอ่ะ
แก้ไม่ได้เพราะเป็นผีไง
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
นี่อยู่ไหนวะ
อ๋อนี่คือใช่
คนไม่ค่อยไอ้นี่ไงคนไม่ค่อยทำไมอันนี้
เฮ้ยพี่มีพี่มีอะไรจะบอกทุกคนเอาไหมตอนเนี้ย
ว่า
ไม่ต้องพูด
แล้วมึงดูนะกูเพิ่งเปิดประตูแม่งปิดอีกแล้วไอ้สัตว์โคตรลอกเลย
ไอ้ลงไอ้ลง
ไอ้ฟันเหมือนลำบากจริงเนี่ย
มันมันเป็นเพลงไง
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเตชินบุญยืน
เมื่อบุญหมดไอสัตว์ลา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 
อย่าอย่าไม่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 สนิทอย่ามาใกล้ไม่สนิทอย่ามาใกล้
ลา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 
ฉันเห็นพลังงานบางอย่างจากในกล้อง
ส่งไปทันพอดีเลย
quest เดียวก็ไอ้เหี้ย
ใครวะ
มึงแย่มากอ่ะเจอที่แย่มากอ่ะแม่งตายในห้องน้
ใครวะแฟนทำอะไรเลยเหรอจ๊ะ
กูอยู่กับใครไม่รู้อ่ะคนสอง
อ๋ออยู่กับเพื่อนมันเอออยู่กับเพื่อนแหละ
ำอยู่กับใคร
พี่ออนพี่ออนสแกนแล้ว
มึงยังเดินตามกูตอกแตกตอกแตกอยู่เลยนะ
พี่ออนสแกนแล้วเว้ย
เจอกันที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาสีอะไรเจมส์
ฮะ
กูโหวตกูโหวตโหวตกู skip อะกูไม่รู้ตอบเลย
แต่ว่า พี่เดิน
อยากเขากินคู่ใจเลยเว้ย
จังหวะ
เดินตามมาดอกแดกดอกแดกเลยอะ
พี่ออนสแกนแล้ว
กูโหวต
เกลียดลามา
โหวตแบบกระชากใจอะ
มีไอเจมมันเดินตามพี่ตลอด
อืมแล้วพี่ต่ายยิงดาวกูดูด้วยพี่ต่ายเขาดึงดาวโชว์กู
เออกูดูดยาโชว์มึง
แต่คือศพศพไอ้นาน ศพไอ้นานแย่มาก
เออคู่คู่รักคู่รักหักเหลี่ยมโหด
เมื่อวานเขาก็เราเขาก็ลุมข้าว
เอางี้ quest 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 สุดท้ายรีบรีบไปทำ quest สุดท้ายจ้ะผีผีผีไม่สาไม่สามารถลดเท่าไหร่
กูไปสแกน วิ่งตาม
ไปสแกนไป
เอาพี่ว่ายังสแกนไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่เสร็จพี่นึกว่ามามีสแกนก็เลยปล่อยให้นางให้มาสแกน
เฮ้ยผีผีจีจีแล้วผีจีจีแล้วผีดูเกินดูเกิน
เอาเกินกดอีรัวๆแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็วสแกน
ดูดูนี่คือนี่คือชัยชนะจงมองไว้เจ้าผี
แบบโลด
จะตายเพราะออกซิเจนหมดนี่แหละ
หนึ่งศูนย์ เย่
เย่โดนที่
อีคู่รักคู่รักหักเหลี่ยมโหด กูว่าแล้วกูเดาถูก
เจมเจมตอนที่พี่อาร์มเดินออกมาจากไอเสากดทางซ้ายทำไมไม่เดินไม่ดูหน่อยวะ
เอ้ากูไม่รู้
คิดว่าเขาไม่เป็นแล้ว
ซื้อกูเลย
กูกิน
จับไม่ได้ก็ไม่ถือว่าผิดหรอกนะ จาบี้ได้กล่าวไว้
ดาบี
ต้มมาม่า
สเต็ปเดิมอีกแล้ววะ
ว่ามึงต้องเอาไตไตไปขายบ้างแล้วแหละ
ไม่ไม่ไตไตมันขายไม่ได้แล้วเว้ยพี่ตา กินมาม่าขนาดเนี้ย
เกลือเกาะเต็มละ เต็มคอเทคอะ
เล่นเล่นต่อ
อดินอล
เอ้าเอ้าเข้าเกมมาแล้วเหรอ
ดินอลคอเทคอยู่เนาะ
กูว่าเพลินเลย กูก็เพลินเลย
ไอสัตว์กูก็นึกว่ากูเป็นผีไอ้เหี้ยกูพยายามจะเดินทะลุกำแพงไอสัตว์กูงงกับตัวเองว่ะ
แล้วพี่ตาอยากเป็นผีไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจครับเกรงใจ
เอ้าแต่ไม่ผิดเลยสัตว์ โอ้โหลืมดูเลย
หยอกหยอกนะหยอกหยอก
เฮ้ยหยอกหยอก
เฮ้ยฮ่าฮ่า
เหลี่ยม
ไปนึงนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ ไอ้กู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 ขอด้วยได้ไหมปั้นกูกูก็เห็นเหมือนกันแต่กู
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าใครเมื่อกี้เพราะทำไม่นี่อยู่อ่ะจิ้มจิ้มที่แบบมัน มันจำจำอ่ะ แล้วพอทำเสร็จทำเสร็จก็สีเขียวตายเลย
ห้องไหนห้องไหนบอกก่อน
กับพี่อ้อน
ห้องซ้ายซ้ายห้องซ้ายฝั่งซ้ายซ้ายกลางมั้ง
ตุ้มตุ้มนะ
ที่ที่ติดกับห้องกล้องวงจรปิดอ่ะ
เออห้อง reactor
พี่เอกกับพี่อ้อนอยู่หน้าห้องกล้องอ่ะ แล้วกูวิ่งลงมา
ตายตายข้างๆกูเลย
เมื่อกี้อยู่ตรงกำลังจะไปปิดออกซิเจน
อยู่กับนี่คนอ่ะ
เออกูอยู่กับเจมส์
พี่แซงไม่ได้พูดเลย
พวกมึงไม่ไม่ฟังไม่ฟังเปิดความเลยเหรอ
ได้ฟังได้ฟังได้
คือกูเห็นปิงอ่ะทำ quest กับสีม่วง คือมันกดจับไอ้จำจำใช่ปะแต่ว่าปิงอ่ะทำเสร็จก่อนแล้วกูเห็นสีม่วงอ่ะยืนนานมาก
ใช่เพราะว่าพี่หลงอ่ะชวนคุยแล้วก็จิ้มผิดไป
เห็นสีชมพู
ทำไมเหตุผลเหตุผล
เฮ้ยเฮ้ยขอขออย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะคือมึงจะให้มึงจะไม่ปล่อยให้พี่อ้ำตายเงียบๆจริงเหรอกูเห็นศพพี่อ้ำอยู่ห้องนักบินอ่ะแต่ไอ้ไอ้ปั้นกดตัดหน้าเออเออพี่อ้ำผมผมบอกตำแหน่งพี่แล้วนะพี่ไม่เหงาแล้วนะ
แล้วแล้วโหวตใครดีวะเนี่ย
กูมีสแกนนะทุกคน
กูกูก็ได้กูกูชอบบินทะลุกำแพง
บัวสีชมพูไม่รู้
กูมีสแกน
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ทิ้งขยะมาดูได้นะ
มันดูสแกน
มันดูไม่ได้พี่มันไม่เห็นมันไม่เห็น
เฮ้ยพี่พี่อ้อนเดี๋ยวไปดูสแกนพี่อ้อน
ไม่มันมันแค่ทำนานมันไม่ไม่ได้แปลว่าเป็นฆาตกร
ไหนพี่ออนไว้สัตว์
พี่อ้อนสแกนอยู่เนี่ย ติดโอเคสีเขียวขึ้นโอเค
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
หลัน
ไม่ทำแม่งแล้ว quest เคิร์ด
อย่าอย่างอย่าขี้น้อยใจครับอย่าขี้งอนครับ
ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วดิปั้นโทษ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 
ก็เอาสูตรไอ้มามาใช้อะครับ
มาอยู่กับพี่มาปั้น
เอาสูตรไอ้มามาใช้อะ
ช็อตนั้นอีกแล้วนะปั้น
ไอ้เฮียซ้ำรอย
พี่ตาพี่ตาเคยโดนกัดคอป่ะพี่ตา
กูก็อยากเห็นเหมือนกันอ่ะเอาดิขอดิที
เก๋เก๋
ไอเกมทำไม่ได้นี่หว่าไอ้เฮีย
ปวด
ที่หลังที่หลังอย่ามาปากดีนะเจม
เฮ้ยกำลังจะลุกเว้น
เรียบร้อย
โอเค
ใครเนี่ย
เอาเดี๋ยวขอหาทุกคนก่อนคิดคิดคิดต้องกันหมดใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่
เจมมึงไม่รู้เหรอมีคนเดินตามกูมาอีกคนอ่ะ
ใครอ่ะ
ไอ้ตามันตายแล้วไม่ใช่หรอ
อะไรผมอยู่ขวาบน
มึง
จะนานปะเข้าห้องไฟไหมว่าจะนาน
กูเพิ่งเข้าห้องไฟ
เออกูอยู่กูวิ่งตามไปนานมา
กูจะบอกอะไรให้
เมื่อกี้
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
เมื่อกี้อยู่ห้องเอ็นมีก็ต้องก็เกือบทุกคนอยู่นะ
เออแล้วเมื่อกี้ผมวิ่งฉีกมาไปดูตอนแรกสุดอยู่ไหนกันมั่งก่อนที่ไปเจอห้องแอดมินอ่ะ
กูไม่ได้วิ่งลงมาข้างล่างเลย
กูวิ่งไปแก้ออกซิเจนฝั่งขวาแล้วกูวิ่งเล่นฝั่งขวา
อันนี้เจอที่ห้องไหน
ลงมา
กูแก้ออกซิเจนห้องห้องไอปิง
แล้วพอไปห้องแอดมินเสร็จกูก็วิ่งตามไปนานห้องไฟก็ไปกูอยู่ห้องไฟ
ต้อง เหลือฆาตกร
เจอศพอยู่ไหนกัน
เจออยู่ตรงห้องกล้องอ่ะตรงที่มันเชื่อมไฟหน้าห้องกล้องอ่ะ เชื่อมสายไฟอ่ะ สงสัยกำลังต่อไฟอยู่โดนแทง
ไอ้เจมอยู่ไหนนะ
ต้องเอาออกว่ะหนัวสักคนหนึ่งไป
กูอยู่ตรงขวา
ขวาไหนใครไอ้สัตว์
ตามใจอ่ะ
ตามใจอ่ะ
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอา
เอ้าเหี้ยกูรอดได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์ เพราะว่าคำว่านัวใช้ได้กับคนเดียวเว้ย
ใครอ่ะ
มีกำปั้นใจเกเร คนนี้เหมาะสมเนี่ยใช้คำว่านัวสุดแล้วเว้ย
อยากรู้ตอนเนี้ยผีเหลือกี่ตัวไอ้เหี้ย
Double kill แตก
ขอสักหน่อยเถอะ
มันต้องกดเท่านั้นแหละ มันต้องกดมันต้องโหวตเท่านั้นอ่ะไม่งั้นแพ้
มันกูคนนะ
เมื่อกี้ใครเดิน
แพ้เลยนะเว้ย
โหล
แต่ผมว่าไม่ใช่แน่ๆแหมเขายืนยันตัวเอง
ใครเดินมาห้องไฟครับ
กู
อยู่ที่ทิ้งขยะด้านล่าง
อยู่กับนานห้องไฟ
และเจมอ่ะ
ฮะ
ไอเจมันยืนอยู่ตรงไอเนี่ยอยู่ตรง
กูอยู่ตรง discussion กับปิงอ่ะ
พี่แฟงอยู่ไหนนะ
อยู่ห้องทิ้งขยะด้านล่าง
ไอ้มาจะมาฆ่ากูไม่ได้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้ว quest กูห้องไฟสามสี่อันไหนไอ้สัตว์
มันก็มีแค่สามอันสี่อันได้ไง
ขอขอโหวตเอกฉันท์
กูกูขอโทษ
เอาใครเดียวใครดี
มันเลือกยากกว่าคือแบบ
ใครโทรมาวะ
ไอ้เจมตายแล้วมึงทำอะไรมั่ง
ตอนนี้แล้วกูไป กูจะจำได้ไหมนี่สัตว์แต่ทำสายไฟไปสามสี่อันอ่ะ
สามสี่อันเลยเหรอ
อืม
สามสี่อันเลยวะ
มันมีแค่สามอันนะไหม
พอดีของพี่มันเหลือวะ
เอาใครฝาดเที่ยดิ
เอาใครเดียเร็ว
ก็มึงจะหนัวใครกันนะ
อ่ะงั้นวัดใจอีกรอบไหม
มันยากว่ะกูไม่อยาก ไอ้เหี้ยมันแบบ
เอาวัดใจไป จันนาไม่ได้เป็นผีใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็น
หนัวกัน มาเราเป็นคู่หูระดับเทพว่ะ
ว่าแล้ว
เจมเว้ยรู้รู้มันคือเจม
นี้กับกูทำไม
ขอโทษ
มึงซื้อกูแล้วมึงทำอย่างนั้นทำไม
ผมรอ กูขอทำ quest อันหนึ่งให้เสร็จก่อนแล้วมึงก็ฆ่ากูเลย
คือเมื่อกี้มันล็อกแดงที่ไอ้ปั้นแล้ว
พี่อ้ำก่อนอีกแล้ว
รู้สึกได้เลยว่าไอ้เจมมันเป็นน่ะไม่น่าจะบอกว่าให้โหวตไอ้เจมโถ
ตอนแรกพี่ก็นึกว่าล่อพี่ไปฆ่า
คือกูทำอันนั้นอะ
ไอ้ปั้น
มันนานเพราะว่ากูทำไปสามรอบเว้ยแล้วแม่งไม่เสร็จสักที
แต่มึงเห็นช็อตที่ขำที่สุดป่ะ ที่กูถามว่าพี่ตาพี่ตาพี่ตาอยากโดนปาดคอป่ะ กึบ
ไม่มีใครเอะไม่มีใครเอะใจตรงไอ้เจมเลยจริงๆเหรอที่มันบอกว่าพี่ตาเคยโดนกินไหมกูก็บอกไหนมึงทำดิ